สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดนครนายก
วันนี้เวลา 10 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ในงานรำลึกวันที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเปิดโรงเรียนในร้อยชั้นมัธยม 26 ธันวาคม 2452 วันนี้ครบ 115 ปี โรงเรียนในร้อยชั้นมัธยมถือกำเนิดขึ้นจากโรงเรียนคเด็ตทหารมหาดเล็ก ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้รวมคเด็ตทหารมหาดเล็ก คเด็ตทหารหน้า นักเรียนแผนที่และทหารสกอต หรือทหารมหาดเล็กรุ่นเยาว์สำหรับแห่โสกันเข้าด้วยกัน เรียกว่าคเด็ตสกูล ใช้พื้นที่บริเวณหลังพระราชวังสรานรม จากนั้นมีการเปลี่ยนชื่อโรงเรียนเรื่อยมา ต่อมาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาตขนานนามว่า โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าและย้ายไปตั้งอยู่ที่บริเวณเขาชะโงกอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก และจัดการศึกษาพัฒนาหลักสูตรให้เหมาะสมกับยุคสมัย เพื่อเป็นสถาบันการศึกษาทางการทหารระดับอุดมศึกษาที่ทันสมัย ผลิตนายทหารสัญญาบัตรหลักให้กับกองทัพบก รับใช้ประเทศชาติทางด้านการพัฒนาประเทศ และการปกป้องอธิปไตยของชาติ ใช้เวลาศึกษา 5 ปี ประกอบด้วย วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต 5 สาขาวิชา วิทยาศาสตร์บัณฑิต 3 สาขาวิชา และศิลปศาสตร์บัณฑิต 2 สาขาวิชา นอกจากหลักสูตรการศึกษาวิชาพื้นฐานแล้ว นักเรียนในร้อยจะต้องเข้ารับการฝึกภาคสนามกับหน่วยทหาร และศูนย์การฝึกตามเหล่าสายวิทยาการต่างๆ เช่น หลักสูตรส่งทางอากาศ และหลักสูตรการรบแบบจู่โจม รวมถึงการศึกษาดูงานนอกสถานที่ เพื่อให้เป็นผู้รอบรู้ มีประสบการณ์ทันโลก เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วจะได้รับพระราชทานยศ เป็นว่าที่ร้อยตรีบรรจุเข้ารับราชการในหน่วยต่างๆ ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้พลโทอุดมแก้วมหาผู้บัญชาการโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้านำผู้สนับสนุนกองทุนพัฒนาโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึก ปัจจุบันสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการพิเศษโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าในปีการศึกษา 2567 ทรงสอนนักเรียนในร้อย4วิชาคือวิชาไทยศึกษาชั้นปีที่ 2 วิชาประวัติศาสตร์รัสเซียประวัติศาสตร์อเมริกาชั้นปีที่ 4 และวิชาประวัติศาสตร์ร่วมสมัยชั้นปีที่ 5 เวลา 13 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนปิยชาติพัฒนาในพระราชูปถัมภ์เป็นโรงเรียนที่ตั้งขึ้นตามพระราชดำริเมื่อปี 2532 เพื่อให้บุตรหลานข้าราชการโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้ารวมทั้งบุตรหลานของประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงได้มีสถานศึกษาระดับมัธยมศึกษาปัจจุบันมีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จำนวน 549 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 45 คนในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่สำเร็จการศึกษาจำนวน 66 คน อ่านบทอาเศียรวาทกราบถวายบังคมลาในโอกาสสำเร็จการศึกษาชั้นสูงสุด
สำเร็จแล้วรุ่น30
โอกาสนี้มีพระราชดำรัสเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาและดำเนินชีวิตต่อไป
ก็ดูนักเรียนเก่าของโรงเรียนนี้นี่แหละ ก็ไป ประกอบอาชีพไปทำงานต่างๆที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้พบได้ติดต่อ กันหรือได้ยินข่าวคราวของเขาก็รู้สึก ปลื้มใจไปด้วย ก็ทำให้ คือ จิตใจดีว่าถึง จะมีอายุมากอย่างนี้ก็ได้เห็น คนรุ่นใหม่ที่ ตั้งใจและประสบความสำเร็จก็รู้สึกว่า เราก็ต้องพยายาม ต่อไปเหมือนกันไม่ว่าจะ อายุน้อยอายุมากยังไงก็เป็นหลักดำเนินชีวิต เช่นเดียวกัน คือ เราอยู่ที่นี่เราก็รู้จักว่าอะไรดีอะไรไม่ดี พอออกไปนี่ก็ อาจจะมีโอกาสเจอสิ่งที่ ไม่ดี เราก็ต้องได้คิดพิจารณาว่าอย่างนี้ควรจะ ร่วมทำด้วยหรือควร จะ ไม่ปฏิบัติตามสิ่งที่คนไปชักชวนในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เรา มีวิจารณญาณที่จะคิดได้แล้ว ก็ ขอให้คิดได้แล้วก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จต่อไป
จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันที่เป็นนักเรียนในพระราชานุเคราะห์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายบัตรถวายพระพรในโอกาสวันปีใหม่และกราบบังคมทูลความก้าวหน้าด้านการศึกษาตลอดจนการประกอบอาชีพและชีวิตความเป็นอยู่ ที่ผ่านมามีนักเรียนทุนพระราชทานที่ชีวิตยากลำบากแต่ตั้งใจเรียนไม่ท้อถอยเมื่อสำเร็จการศึกษาไปประกอบอาชีพเป็นครูเป็นหมอและข้าราชการช่วยเหลือผู้อื่นได้อีกจำนวนมากทรงชื่นชมที่ทุกคนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นหลัง เสร็จแล้วได้ทอดพระเนตรผลงานนักเรียนที่สามารถบูรณาการความรู้ในแต่ละกลุ่มสาระต่อยอดเป็นสิ่งประดิษฐ์ได้รับรางวัลต่างๆบางผลงานใช้เป็นสื่อการสอนและประกอบอาชีพต่อได้เช่นที่คาดศีรษะรูปตัวละครวรรณคดีไทยการทำคริสต์มาสการ์ดการประดิษฐ์บอร์ดสมองกลใช้วัดค่าต่างๆการจัดสวนแก้วและทำกล่องทิชชู่จากไม้อัดยางพาราเป็นต้น สำหรับกิจกรรมที่มีขึ้นเพิ่มเติมในปีการศึกษาหน้าคือการเปิดให้บริการของศูนย์ DLTV ซึ่งโรงเรียนได้ร่วมกับมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์จัดตั้งขึ้นเพื่อเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนปิยชาติพัฒนาและโรงเรียนอื่นๆได้ใช้บริการเป็นแหล่งเรียนรู้หลังเลิกเรียนและวันหยุด
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา 17:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาวศิวาพรพงษ์เจริญเลขานุการมูลนิธิพระอุดมศิลคุณเสริมสุวัฒโนและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจัดงานพยากรณ์การกุศล โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสิ่งของต่างๆในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าด้วย ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงบำเพ็ญพระกุศลคุณพุ่มเจนเซ่น เวลา 10 นาฬิกาทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จพร้อมด้วยท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นไปยังวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนครทรงบำเพ็ญพระกุศลคุณพุ่มเจนเซ่นพระโอรสซึ่งถึงแก่อนิจกรรมจากเหตุการณ์ธรณีพิบัติคลื่นสึนามิเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2547 ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธอังคีรสพระประธานพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชสรีรางคารสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7และพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร จากนั้นทรงกล่าวคำถวายสังฆทานและทรงประเคนภัตตาหารถวายแด่พระสงฆ์10 รูป คุณพุ่มเจนเซ่นเกิดเมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2526 ที่สหรัฐอเมริกา หลังจากจบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายได้กลับมาศึกษาต่อที่ประเทศไทยในโปรแกรมพิเศษที่โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และเข้าศึกษาต่อที่คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มีความสนใจในด้านกีฬาเช่นว่ายน้ำและเจ็ตสกีทั้งยังมีความสามารถพิเศษในการคำนวณตัวเลขปฏิทินเพียงแค่บอกวันที่เดือนและปีเกิดสามารถบอกได้ทันทีว่าบุคคลนั้นเกิดวันอะไร นอกจากนี้ยังดำรงตำแหน่งว่าที่ในหมวดตรีกองอาสารักษาดินแดนและเป็นตำรวจม้าสังกัดกองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ ทั้งนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงจัดตั้งมูลนิธิคุณพุ่มขึ้นเพื่อสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชนให้เป็นคนเก่งดีมีคุณธรรมและดำเนินกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์เช่นพระราชทานทุนการศึกษาแก่เด็กผู้มีความบกพร่องและมีความต้องการจำเป็นพิเศษทั่วประเทศ หลังจากทรงบำเพ็ญพระกุศลเสร็จแล้วเสด็จไปทรงวางพวงมาลัยที่หน้าอัฐิคุณพุ่มเจนเซ่นณอนุสาวรีย์เจ้าจอมมารดาอ่วมภายในสุสานหลวงวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอุทกภัยโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคกับถุงพระราชทานสำหรับเด็กจำนวน 3,000 ถุงไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่อไป และมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยที่ศาลาประชาคมอำเภอปากพนังเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบอุทกภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ จากนั้นองคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานสำหรับเด็กจำนวน 150 ถุงไปมอบแก่ผู้ปกครองเด็กเล็กบริเวณห้องรับรองที่ว่าการอำเภอปากพนัง และเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอปากพนังจำนวน 3 ครอบครัวต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทั้งนี้องคมนตรีได้ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องรวมทั้งจิตอาสาพระราชทานในการปฏิบัติหน้าที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็วและได้ร่วมประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่ องคมนตรีเชิญผ้าห่มกัน